เอาไปสอนลูกเอาลูกไปสแกนเอาสามีไปสแกนทีนี้พอสแกนออกมารู้เลยว่าทำไมที่ลูกที่ออกมาคือเป็นคน thinking สองคนนะคะ thinking สองคนแล้วก็คนสุดท้องจะเป็นคน feeling รู้เลยใช่เลยแต่ตอนนี้เราจูนกันได้นะเพราะว่าลูกก็เข้าใจเขาเหมือนกันลูกเข้าใจตัวตนตอนนี้ทุกคนในบ้านเข้าใจตัวตนของตนเองว่าเขามีข้อดีตรงไหนเขามีข้อเสียตรงไหนข้อดีของเขาเขาก็ส่งเสริมไปส่วนที่เป็นข้อเสียของเขาเขาต้องรู้เพื่อที่เขาจะได้ควบคุมตนเองไม่ให้ข้อเสียของเขาส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่รอบข้าง และต่อตนเอง
ท่านใดที่สนใจ หรือจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ในครอบครัวของตัวเองหรือวงจรที่ทำงานของตัวเอง ที่ได้สแกนมาแล้วและเข้าใจจริงว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง ของผอ.อารีนีผอ.อารีนีว่าไงครับ
ค่ะ ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขออนุญาตค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นขอบอกความรู้สึกเลยนะคะว่าคนเป็นคนหนึ่งที่ เมื่อก่อนจะไม่สนใจทฤษฎีนะแล้วก็จะเป็นคนวันนี้ที่ได้ฟัง ด็อกเตอร์เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ฉันมาไม่ผิดอ่ะแล้วก็ มีความยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจในกลุ่มเพื่อนที่เข้ามาในวันนี้โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้บริหารด้วยกันนะคะน้องไก่น้องเบลล่าแล้วก็ผอ.รหนีผอ.ดารุณีส่วนท่านอื่นๆคือขออภัยนะคะคือไม่รู้จักจะบอกว่าพอฟัง ทุกครั้งที่เข้ามาฟังทฤษฎีSTIFInเนี่ย จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทฤษฎีที่ ลอยๆอ่ะมันสามารถจับต้องได้ แต่ ตัวเองเนี่ยจะรู้จักทฤษฎีนี้มานานแล้วก่อนที่จะมา เป็นผู้บริหารอีกแล้วรู้สึกประทับใจทฤษฎีนี้สืบเนื่องจากวิทยากรที่มาให้ความรู้กับเราอะค่ะ จะบอกเชื่อมโยงกับศาสนาอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าทฤษฎีนี้ไม่ใช่เป็นทฤษฎีที่มนุษย์คิดค้นขึ้นเอง จริงอยู่อาจจะผ่านมนุษย์เป็นอัสบาบผ่านมนุษย์แต่ความรู้เนี่ยมันมาจากการให้ของผู้ให้ นะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกที่ค่อนข้างจะเปิดรับในเรื่องของทฤษฎีSTIFInได้เร็วก็มี2เหตุผลนะคะตัวที่เหตุผลอันดับแรกเลยก็คือว่าเราอยู่กับดุอาค่ะคำขอพรเพราะว่าคำขอพรที่เราขอเนี่ยเราขอให้เรารู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งการสื่อสารเป็นยุคแห่งข้อมูลซึ่งข้อมูลที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะ เป็นข้อมูลที่เยอะมากซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือข้อมูลจริงเราเชื่อถือได้ไหมเราจะนำมาใช้กับชีวิตเราได้ไหมเพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดการขอพรค่ะ ดุอานั่นเองนะคะก็คือจะดุอาว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอัน วะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาซึ่งถ้าใครฟังดุอานี้แล้วอ๋อดุอาแค่นี้เองเหรอแต่ในความหมายของดุอาเนี่ยมันกว้างมากเลยแล้วก็มันเป็น step คือเนื่องจากว่าความรู้มันมีเยอะแล้วความรู้อันไหนที่เป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ต่อตนเองและสังคม อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันคือความรู้อิลมันนาฟิอันก็คือความรู้ที่ยังประโยชน์ วะริสกอนฏอยยิบันเมื่อเราเป็นคนที่มีความรู้อย่างประโยชน์แน่นอนค่ะเราก็จะนำมาซึ่ง ริสกีที่ดีริสกอนฏอยยิบันคือริสกีที่ดีริสกีที่กว้างขวางเพราะความรู้ที่เราได้มา เมื่อเรามีริสกีที่ดีที่ริสกีฮาลาล นั่นก็ส่งผลไปถึงอามัลันมุตะกับบะลาหมายความว่าพระองค์จะทรงตอบรับการงานของเรานั่นเอง เมื่อเรามีความรู้ที่ดีเรามีริสกีที่ดีเราย่อมทำการงานที่ดีเมื่อการงานนั้นเป็นการงานที่ดีพระองค์ย่อมตอบรับการงานของเราสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือการงานที่พระองค์ไม่ตอบรับ นะคะด้วยความบรอกัตก็คือความจำเริญของดุอานี้หนึ่งเป็นเหตุผลที่ดิฉันที่การนี้เนี่ยได้มาเจอกับทฤษฎีตัวนี้เหตุผลที่สองคนที่นำมาทฤษฎีตัวนี้เป็นคนที่เรานับถือ เป็นคนที่มี ประวัติที่ดีมาตลอดอย่างเช่นดร.ซาอารีเรารู้จักตั้งแต่สมัยเรียนเป็นรุ่นพี่ดารุสสลามเป็นคนดีมาตลอดประพฤติดีมาตลอดและคนที่สองคือพี่ชาย นะคะพี่ชายของตนเองและได้รู้จักครั้งแรกทฤษฎีนี้เทคนิคการท่องจำค่ะ เทคนิคการท่องจำเป็นอะไรที่สุดยอดมากสืบเนื่องจากตัวเองก่อนหน้านั้นน่ะบอกอัลลอฮ์ตลอดว่าอยากจะท่องจำอัลกุรอานที่เป็น30 จุซนะ สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีก่อนที่วิจะหาไม่ ขออยากจะให้คำดำรัสของพระองค์มาอยู่ใน ความทรงจำของเราบ้างให้มาอยู่ในใจของเราบ้าง โดอากับท่านมาตลอดจนท่านเปิดทางให้มาละอ่ะทฤษฎี STIFIn เทคนิคการท่องจำ เฮ้ยฉันอยากรู้ฉันท่องจำได้ไหมฉันอยากรู้ฉันอยากจะ ลองดูซิว่าฉันทำได้ไหมพระองค์จะทรงเลือกฉันให้เป็นผู้ที่จำโองการของพระองค์ดำรัสของพระองค์ในใจฉันได้ไหมฉันทำได้ไหมฉันก็เลยลง เปิดใจตอนนั้นไม่คิดมากเลยรู้ว่าเป็นเกี่ยวข้องกับอัลกุรอานซึ่งเป็นกุรอานสำหรับมุสลิมอ่ะคือเป็นทางนำอยู่แล้วเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิต เพียงแต่เป็นภาษาอาหรับแค่นั้นเองเราก็เลยลงเลยค่ะลงแบบไม่คิดมากลงทุนสแกนทั้งบ้าน เพื่อเหตุผลเดียวก็คือต้องการท่องจำต้องการเทคนิคในการท่องจำ พอลงสแกนปุ๊บเข้าไปอบรม เชื่อไหมว่าตอนนั้นรู้สึกขอบคุณอัลลอฮ์มากรู้สึกขอบคุณทฤษฎีนี้มากนำไปปฏิบัติใช้เลยค่ะพอได้สแกนว่าตัวเองเป็นคน thinking ต้องมีเทคนิควิธีการเรียนอย่างนี้อย่างนี้นะคน thinking ต้องมีเทคนิคการท่องจำอย่างนี้อย่างนี้นะไปปฏิบัติเลยค่ะวันนั้น ไปปฏิบัติไปนำไปใช้เลยเชื่อไหมคะ คืนแรกที่ท่องจำได้คือสุเราะห์อัลเราะห์มานน้ำตาไหลพราก เพราะ คน thinking ก่อนที่จะเขาจะจำเข้าใจอะไรเนี่ยเขาต้องรู้ความหมายก่อนอย่างที่ดร.พูดเมื่อสักครู่นี้ จริงค่ะก่อนที่จะท่องจำเปิดตัฟซีรของอัลกุรอานนั่นก็เป็นหมายความว่าเราได้สร้างความใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นพอเราฟังอ่านตัฟซีรของสุเราะห์อัลเราะห์มานเสร็จแล้วเข้าใจโอ้พระองค์พูดอย่างนี้กับเราพระองค์บอกอย่างนี้กับเรา เราท่องจำ เชื่อไหมคืนนั้น น้ำตาไหล เพราะจำจริงๆจำแบบไม่ลืมด้วย นี่คือเอามาใช้กับตัวเองครั้งแรกทฤษฎี STIFIn ที่ทำให้ตัวเองได้มาใช้ครั้งแรกคือการเทคนิควิธีการท่องจำอัลกุรอานให้จำแบบจำนานจำแน่นจำไม่ลืม นี่คือครั้งแรกน้ำตาไหลนึกไม่ถึงว่าพระองค์ทรงเลือกคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่ใช่จูโบะ ที่ไม่ใช่ฮิญาบที่ไม่ใช่นิกอบฮิญาบใส่เนาะแต่ไม่ใช่นิกอบแต่สามารถท่องจำอัลกุรอานของพระองค์ได้เลยตั้งมั่นนะตอนนั้นว่าถ้าฉันมีโอกาสฉันจะเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับคนรอบข้าง เพราะว่าได้ใช้กับตนเองแล้วนั่นคือมาใช้กับตนเองรู้ว่าฉันเนี่ยเวลาจะเรียนเนี่ยจะใช้วิธีการไหนเรียนกับตัวเองใช้เทคนิคไหนในการท่องจำ อันนี้เห็นผลกับตัวเอง เอาไปสอนลูกเอาลูกไปสแกนเอาสามีไปสแกนทีนี้พอสแกนออกมารู้เลยว่าทำไมที่ลูกที่ออกมาคือเป็นคน thinking สองคนนะคะ thinking สองคนแล้วก็คนสุดท้องจะเป็นคน feeling รู้เลยใช่เลยแต่ตอนนี้เราจูนกันได้นะเพราะว่าลูกก็เข้าใจเขาเหมือนกันลูกเข้าใจตัวตนตอนนี้ทุกคนในบ้านเข้าใจตัวตนของตนเองว่าเขามีข้อดีตรงไหนเขามีข้อเสียตรงไหนข้อดีของเขาเขาก็ส่งเสริมไปส่วนที่เป็นข้อเสียของเขาเขาต้องรู้เพื่อที่เขาจะได้ควบคุมตนเองไม่ให้ข้อเสียของเขาส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่รอบข้าง และต่อตนเองอันนี้จะบอกลูกคนเล็กตลอดเพราะว่าลูกคนเล็กเขาเป็น feeling feeling กับ thinking อ่ะก็อย่างที่เรารู้แล้วเมื่อกี้ว่าfeeling จะครอบงำ thinking ซึ่งทีนี้ในฐานะที่เขาเป็นลูกเขาต้องวางตัวยังไงเหมือนด็อกเตอร์บอกมาสักครู่นี้ลูกเขาก็จะเริ่มรู้ตัวเขาว่าอ๋อเขาจุดเด่นของความเป็น feeling ของเขามีนะ เขาเป็นคนน่ารักมากอยู่ที่ไหนใครก็ชอบหน้าตาดีด้วยน่ารักคนเล็กอะค่ะเพื่อนๆก็ชอบเป็นคนที่ถ้าเป็นวิทยากรหรือว่านักบรรยายหรือเชิญชวนเนี่ยให้เขาเลยเพราะเขาเป็นคนช่างพูดพูดเก่งพูดได้เรื่อยๆเลยอะค่ะและที่สำคัญข้อเสียของเขาซึ่งที่จะมาครอบงำของเราบอกว่าลูกอย่าคล้อยตามข้อเสียนะลูกรู้ดูข้อเสียของลูกแล้วลูกมาปรับ ว่าข้อเสียของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไปอยู่กับคนภายนอกเนี่ยเขาจะรับเราได้ไหมเขาอาจจะไม่ชอบเราเขาอาจจะเกลียดเราและถ้ามาอยู่กับแม่ลูกอยากเป็นชาวสวรรค์ใช่ไหมล่ะลูกต้องทำตัวยังไงอันนี้เป็นข้อดีทำให้ลูกรู้จักตัวตนและควบคุม ตนเองได้ รู้ว่าตนเองมีข้อเสียยังไงเขาก็พยายามควบคุมข้อเสียของเขาใครเขาจะไปครอบงำใครบ้างเขาจะไปเป็นเหนืออิทธิพลใครบ้างเขาต้องควบคุมตัวของเขาได้ส่วนกับสามีเราเป็นคนที่ครอบงำสามีเราจะรู้เลยทำไมเมื่อก่อนเราชอบโต้เถียงกับสามีแต่พอมาณตอนนี้ณวันนี้เราจะชะลอตัวเราลงเพราะเรารู้ว่าเราเป็นภรรยาเราจะไปโต้เถียงสามีมากไม่ได้เพราะสามีเป็นคนไอเป็นคนที่นอกกรอบและก็จริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆพอเราเข้าใจเขาเราก็จะไม่วางกรอบให้เขาเพราะเรารู้ว่าต่อให้เขาเป็นอย่างนอกกรอบก็จริงแต่เขามีหลักศาสนายึดเขาอยู่แล้วไม่นอกไปแต่ที่มันเหนือคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์หรอกเพราะเขาเป็นคนมีศาสนาเพราะนั้นในหน้าที่เราที่เป็นภรรยาเราก็จะลดในเรื่องของการโต้เถียงลง และเราจะคล้อยตามเขามากขึ้นอันนี้คือข้อดี ของการเอาปรับทฤษฎีSTIFIn ในเรื่องของทฤษฎีวงจรนะคะมาใช้ในชีวิตครอบครัว ค่ะและต่อไปพอไปสู่ผู้บริหารเรามีความรู้นี้อยู่แล้ว นั่นก็คือผลของการที่เรามีความรู้ของทฤษฎีSTIFInนะคะผลการประเมินในการบริหารจัดการของเราอ่ะคณะกรรมการประเมินบอกเราเลยว่าเราพัฒนาการ บริหารจัดการ องค์กรได้แบบก้าวกระโดด เขาพูดอย่างนี้เลยนะในที่ประชุมตอนที่สรุป ประเมินล่าสุดผอ.ชัยพลนะคะเขาบอกว่าผอ.ครับผอ.พัฒนา องค์กรของผอ.ได้แบบก้าวกระโดดเพราะอะไรเพราะเรามีSTIFInอยู่แล้วเรารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้พอเราไปเจอกับคนในโรงเรียนเราจะดูเราจะสังเกตอะค่ะว่าใครที่เขาส่งเสริมเราใครที่คอยแบบขัดแย้งเราซึ่งคนที่ขัดแย้งเราเรารู้ว่าคนนี้ต้องเป็นไอแน่นอน ซึ่งพอเราเจอว่าเขาขัดแย้งเราเราก็จะไม่โวยวายเราก็จะไม่อะไรไงเราจะรู้ว่าอ๋อเขาไอไง แต่เราก็ถือไพ่เหนือกว่าเพราะเราเป็นผู้บริหารเขาเราจะรู้ว่าคนนี้ S นะคนนี้ เอาส่งเสริมเรา มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอไปที่โรงเรียนเราจะทำยังไงในเมื่อเราเป็นผู้บริหารใหม่ เราจะทำยังไงเราจะรู้จักเขาสิ่งที่จะทำให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครูในโรงเรียนเราคือสลายพฤติกรรมทำสร้างความสนิทสนมสร้างความรู้จักได้ดีที่สุดก็คือเราต้องจัดกิจกรรมประเภทไปเที่ยว บังเอิญว่าช่วงนั้นเขาจัดกิจกรรมไปเที่ยวช่วงที่ไปใหม่ๆก็ถือโอกาสนี้เลยได้เรียนรู้ครูเรามีทุนเดิมของเราอยู่แล้วว่าเราอะมี STIFIn พอเราดูศึกษาพฤติกรรมของแต่ละคนแต่ละคนเราสรุปออกมาได้เลยอะคนนี้น่าจะส่งเสริมเรานะคนนี้น่าจะขัดแย้งเรานะ เพราะนั้นเราก็จับจุดได้เลยว่าคนนี้ส่งเสริมเราคุยได้ทุกเรื่องแล้วแต่ผอ.พูดได้ครับได้ค่ะเราจับคนนี้เลยนี่คือข้อดีก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารรู้จักทฤษฎีนี้ ทีนี้พอเรา รู้ว่าคนนี้ส่งเสริมเรา บังเอิญตำแหน่งเขาที่ทำอยู่ตอนนี้เขาเป็นธุรการ ก็สอดคล้องกันพอดีอีกคนนึงก็เหมือนกันแล้วแต่เราพูดอะไรเขาจะส่งเสริมเราตลอดแต่ในขณะอีกคนนึง เฮ้ย แววตาณวันที่เราไปรับตำแหน่งจะมีแววตาที่เป็นมิตรและแววตาที่เป็นมันก็ไม่เชิงว่าเป็นศัตรูนะแต่มันเป็นแววตาที่แบบเฮ้ยเป็นแววตาเหมือนกับมันเป็นคลื่นสมองอะเรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้มันเป็นแววตาที่แบบฉันระแวงเธอนะฉันไม่อะไรมันจะเจอแววตาอย่างนั้นจริงๆนะมันเจอแววตาอย่างนั้นจริงๆแล้วเรามารู้ทีหลังว่าคนนี้ feeling นั่นเอง คน feeling เขาจะทำให้เรามีความรู้สึกอย่างที่ดร.บอกจริงๆแต่พอเรารู้เราจะควบคุมอารมณ์เราได้เราจะไม่ทำให้เขามาครอบงำเราเราจะมีเทคนิควิธีแล้วเราจะทำยังไงให้คน feeling ตามเรา เพราะเรามีทุนเดิมความรู้ของ STIFIn อยู่แล้วเราบริหารจัดการเขาได้และเราจะไม่มีความรู้สึกโกรธ หรือรังเกียจผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเรานะเราจะมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่เราต้องดูแล ต่อให้เขาจะไปพูดลับหลังเราไม่ดียังไงเราจะไม่โกรธเวลาพูดที่ประชุมจะบอกตลอดว่าการนี้ให้อภัยพวกเราเสมอพวกเราจะพูดอะไรลับหลังยังไงการนี้ไม่ได้ถือสาเพราะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่สิ่งที่การที่ทำทั้งหมดคือหวังดีต้องการให้เราเป็นผู้ที่มีผลสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ พูดอย่างนี้ตลอดกับครูแล้วเราก็สามารถควบคุมกฎพวกนี้ได้ ทำงานกับเราโดยที่เราพูดนิดเดียวเขาทำงานได้ที่ประทับใจที่สุดคือภารโรงที่โรงเรียน รู้สึกว่าเขาก็ส่งเสริมเราตลอดไม่เคยขัดกันน่าจะเป็น S เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดภารโรงฉลาดมากแล้วก็ทำงานเก่งที่ประทับใจเขาที่สุดก็คือ เขาแค่ได้ยินว่าท่านสน.มาที่โรงเรียนแล้วท่านสน.เขาชี้ไปที่หลังคาเขาบอกว่าเนี่ยผอ.รั่วแล้วนะอ๋อค่ะค่ะรับทราบค่ะแล้วบังเอิญภารโรงเขาผ่านมาค่ะ เขาได้ยินแค่นั้นแหละอีกวันรุ่งขึ้นอะค่ะเขามาซ่อมให้เลยอะแล้วเราไม่ได้เอ่ยปากสักคำอะ เขามาซ่อมเขาไปเอา แผ่นยิปซัมมาจากไหนก็ไม่รู้เขามาซ่อมเสร็จสับแล้วก็มาดูเฮ้ยซ่อมแล้วเหรอก็บอกปอจี้ซ่อมแล้วเหรอคะขอบคุณมากเลยก็บอก แล้วปอจี้เอามาจากไหนอ่ะแล้วเงินเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรหรอกผอ.ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยผมช่วยได้อะไรก็ช่วยนี่เป็นความประทับใจ ที่ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเราที่เขาเท พร้อมทำงานด้วยใจให้กับเรา เรามอบหมายได้เลยเราไว้วางใจได้เลย ก็ปรากฏออกมาว่า ผลการประเมินออกมาจากวันนั้นนะคะก็ทำให้เราได้รับผลการประเมิน อยู่ในระดับแบบก้าวกระโดดนี่คือที่ประทับใจคือก้าวกระโดด นับว่าทฤษฎีSTIFInมีส่วนอย่างมากในการบริหารจัดการทำให้เรามององค์กรออกทำให้เราควบคุมตนเองได้เมื่อเราไปเจอคนที่อยู่เหนือกว่าเราเราจะต้องควบคุมตัวเองยังไงเมื่อเราเป็นเจอคนที่เขาพร้อมที่จะส่งเสริมเราอ่ะเราจะอยู่ยังไงเราจะวางตัวยังไง อันนี้คือข้อดีของSTIFInที่ นำมาใช้ทั้งในส่วนตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าเทคนิคในการท่องจำกุรอาน 2เอามาใช้ในชีวิตครอบครัวเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาครอบครัว แก้ปัญหาภายในครอบครัว 3เอามาใช้ในการปฏิบัติงานทั้งหมดเป็นผู้ใช้ทฤษฎีตัวนี้จริงๆและผลของมันก็ออกมาแล้วว่าเป็นผลจริงๆ จึงได้พาครูไปทำยังไงล่ะจะให้เราเนี่ยครูเนี่ยเข้าใจเหมือนเราเข้าใจแน่นอนค่ะเราต้องจัดให้เขาอบรมให้เขามีความรู้เหมือนเรา เพื่อนครูจะรู้จักดีว่าโรงเรียนที่ตัวเองไปเป็นยังไง เพื่อนผู้บริหารด้วยกันนะคะไปแรกๆเนี่ยนะ0 บาทไม่มีสักบาทในบัญชีและ มีหนี้พ่วงมาด้วยโรงเรียนนั้นนะคะแต่ ด้วยบุคลิกภาพของ thinking เรารู้เราเป็นคนแบบไม่สะทกสะท้านต่อปัญหาเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหา เราใช้จุดเด่นของเราตรงนี้ในการแก้ปัญหาต่อให้มีเสียงเข้ามาบอกว่าเฮ้ยหนักนะอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เรายังยึดมั่นของเราอะเราแก้ปัญหาได้คือไม่กลัวเราสามารถแก้ปัญหาได้นี่คือคน thinking ทีนี้เราก็ทีละ step ว่ายังไงซะฉันต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ได้ ก่อนที่จะไปจับอย่างอื่นฉันต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ได้ก่อนรอจังหวะพอเงินเข้ามาปุ๊บเงินงบประมาณเข้ามาในล็อตแรกอ่ะ จัดการเลยค่ะ บอกครูทำโครงการแนะนำเขาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ทำโครงการและเชิญดร.สารีกับพี่ชายมาให้ความรู้เป้าหมายและเป้าหมายอย่างเดียวเองต้องการให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและมีทัศนคติที่ดีต่อผู้เรียนไม่อยากให้เขามองว่าผู้เรียนโง่ผู้เรียนคนเนี้ยเด็กเนี้ยเรียนยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันโง่ทั้งตระกูลอะไรเงี้ยเราจะจับแก้ปัญหาตรงนี้ซึ่งมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งเขาพอได้ฟังจากอบรมเขาได้รู้ว่าโอ้ยเด็กเนี่ยเขาไม่ได้โง่เลยนะแต่เขามีความอัจฉริยภาพต่างกันตามที่เราได้ศึกษาทฤษฎีSTIFInนี่แหละพอเขารู้อย่างเงี้ยครูเขาก็สะท้อนความรู้สึกออกมาว่า เขาไม่เคยรู้เลยว่าทฤษฎีนี้มีอยู่จริงเขาไม่เคยรู้เลยว่า คนทุกคนที่เกิดมา พระองค์ทรงสร้างให้แต่ละคนมีอัจฉริยภาพและอัจฉริยภาพของแต่ละคนน่ะเราจะส่งเสริมยังไง อันนี้ค่ะเขาได้รู้แล้วเขาก็อึ้งและผอ.เองก็ได้แสดงศักยภาพของตนเองในการนำมาใช้ทฤษฎีนี้คือการ ไตเติ้ลการเปิดมัจลิสด้วยอัลกุรอานอ่านด้วยแบบไม่ต้องดูเลย นะอ่านเปิดไตเติ้ลอัลกุรอานซูเราะห์กะฮฟีโดยที่ไม่ต้องดูเขาก็อึ้ง แล้วก็พิสูจน์ตนเองให้เพื่อนครูดูว่า กางให้เขาดูเลยว่าอยากจะฟังอายะเนี้ยซูเราะห์เนี้ยอายะที่เท่าไหร่บอกมาเลยผอ.จะอ่านให้ฟัง ก็พิสูจน์เขาเขาก็พิสูจน์เราเขาก็อึ้งผอ.ทำได้ยังไงบอกว่าจะเอาเทคนิควิธีนี้นี่แหละไปใช้กับเด็กเขาก็แบบมีสายตาบอกเป็นไปไม่ได้หรอก ทำได้ไง อะไรมันจะมีประมาณนั้น จริงๆนะมีคนคอยท่าคอยดูเราประมาณนั้นว่าไม่สำเร็จหรอกทำเป็นไปได้ไงทำยากเด็กขนาดนั้นอ่ะจะต้องจำอัลกุรอานแบบ ขนาดนี้ได้เหรอเป็นไปได้เหรอแล้วมีบางคนว่าแล้วคุณจะมาสอนแต่กุรอานเหรอไม่ใช่วิธีการนี้สามารถนำไปใช้เทคนิคในการท่องจำทุกๆสาระโดยเฉพาะในการท่องจำเราอย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เด็กจะไปขั้นสู่การคิดวิเคราะห์น่ะ เขาต้องผ่านการท่องจำเข้าใจก่อนซึ่งเป็นไปตามทฤษฎี ของบลูมที่เราศึกษามามันต้องเป็นทีละ step มันเหมือนบันไดอะค่ะถ้าเราเดินทีละขั้นทีละขั้นเราจะไม่เหนื่อยแล้วก็จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างดีแต่ถ้าเราเดินแบบข้ามขั้นทีละจะไปให้ถึงที่สุดเราเดิน เราก้าวเท้าไป 3-4 ขั้นเนี่ยถามว่าถึงไหมถึงแต่มันเหนื่อยซึ่งทฤษฎีตัวนี้จะตอบโจทย์เพราะนั้นก็เลยบอกครูว่ายังไงซะ เราทำได้แน่นอนแต่ก่อนที่เราจะทำได้เราต้องรู้จักเด็กก่อนว่าเด็กกลุ่มนี้ที่เราจะมาทำเนี่ยเป็นเด็กสาธิตห้องสาธิตของเราเนี่ย เขาเป็นเด็กแบบไหนเขามีอัจฉริยภาพทางสมองเขาแบบไหนเราจะสอนเทคนิควิธีการจำให้กับเขายังไงที่จะให้การรู้สึกว่าการท่องจำเป็นเรื่องสนุก นะคะไม่ได้เรื่องยากไม่ได้ซีเรียส เราก็จะมีเทคนิคสอนครูไปเราก็จะเรียกกลุ่มนี้มาประชุมมาสอนเทคนิควิธีเขาแล้วผลออกมาเด็กทำได้จริงๆแล้วโชว์ให้คณะกรรมการดูเลยค่ะวันนั้นบังเอิญศึกษาธิการจังหวัดมาดูโรงเรียนด้วยมาเลือกสุ่มโรงเรียนบอกเกาะโชว์ให้เห็นเลยวันนั้นเราแจกอัลกุรอานให้เขาเลยค่ะวันนั้นแจกปริ้นอัลกุรอานคณะกรรมการไหนที่เป็นมุสลิมให้เขาดูเลย บอกว่าเด็กเราสามารถท่องจำอัลกุรอานซูเราะห์บะลัดจากอายะแรกเป็นถึงอายะสุดท้ายซูเราะห์บะลัดมันมีทั้งหมด20ข้อ20อายะเด็กเราอ่านได้หมดและให้คณะกรรมการเขาสุ่มค่ะว่าคณะกรรมการอยากจะฟังอายะไหนบอกเด็กเลยเด็กจะอ่านปรืดปรืดปรืดขึ้นมาเลยเชื่อไหมคะเด็กทำได้วันนั้นเด็กทำได้แล้วคณะกรรมการเขาพิสูจน์ค่ะบอกเอาอายะที่5ลูกแล้วเด็กอ่านพร้อมกันด้วยนะเราสอนเด็ก กลุ่มเนี้ยทั้งหมดกลุ่ม ทดลองเนี่ยอยู่ประมาณ10กว่าคนนะคะวันนั้นแล้วให้เด็กทดลองอ่านจากหลังไปหน้าคือให้อ่านตั้งแต่อายะ20ย้อนขึ้นไปถึงอายะที่1เด็กก็อ่านได้ เขาน้ำตาคลอเลยนะจอโนอามิโน น้ำตาคลอเลย เฮ้ยผอ.ทำได้ไง แล้วเราไม่ได้สอนเราไม่ได้คัดเลือกเด็กเก่งนะไม่ใช่ว่าเราคัดเลือกเด็กเก่งแต่ตอนนั้นเราทำแค่กลุ่มย่อยๆเป็นเพราะว่าเรามีขีดจำกัดในเรื่องของงบประมาณก็เลยเลือกเฉพาะคนที่อ่านอัลกุรอานคล่องก่อนแล้วมาสอนเทคนิคการจำอย่างเงี้ย เด็กจำได้ค่ะเด็กทำได้จริงครูอึ้งเลยแล้ววันที่จัด Big K Award อันนี้ก็เอาเด็กกลุ่มนี้แหละโชว์ให้ผู้ปกครองดู แล้วเด็กก็สามารถแสดงให้ผู้ปกครองเห็นว่าเขาจำแม่นจำจริงๆไม่ใช่จำแบบธรรมดาด้วยนะ ก็ผลสำเร็จออกมาก็คือ นับว่าการบริหารจัดการก็อยู่ได้ระดับดีขนาดหนึ่งและเด็กก็สามารถ เรียนรู้ วิธีการเทคนิคท่องจำได้ดีจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและเป็นที่ยอมรับของคณะครูจากเดิมที่ก็บอกว่าทำได้เหรอผอ.ได้ปวดแล้วผอ.จีจิผอ.ได้ปวดผอ.อานาเขาจะมองว่าเราอย่างนั้นแต่ไม่ค่ะ แต่ไม่ผลออกมาว่าเด็กทำได้จริงแล้วเขาก็ยอมรับและคนที่สอนคือใครคะคือครูครูที่สอนคือครูที่เป็นไอ ครูที่เป็นไอรู้อยู่ว่าทีกับไอเป็นยังไงแต่เราสามารถ control I ได้อะทั้งที่ I ครอบงำเราแต่เราสามารถ control I ได้และครู I คนนี้แหละไปออกแบบการจัดการในการสอนสามารถสอนเด็กกลุ่มนี้ให้ท่องจำอัลกุรอานแบบพิเศษที่บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จนเป็นที่ประจักษ์จนเป็นที่ยอมรับของคณะครูด้วยกัน นี่ค่ะจะบอกประสบการณ์เล็กๆน้อยๆว่าที่มาของทฤษฎีนี้ ว่าตนเองได้ใช้จริงๆนะคะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผอ.หรือว่าคณะเพื่อนที่มาคณะอบรมด้วยกันที่มาในวันนี้นะคะว่ามาถูกทางแล้วก็ ปรับหัวใจให้อิคลาสเหมือนผอ.เบลล่าบอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่าเราถึงจะเป็นลมดินน้ำลมไฟยังไงแต่เรามีหัวอกหัวใจเดียวกันค่ะคือหัวใจที่เป็นที่อิคลาสที่จะสร้างสังคมการแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพค่ะสำหรับการนี้นะขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้และหวังว่าขอให้ทุกคนได้เรียนรู้ทฤษฎีนี้และนำไปใช้กับองค์กรของตนเองและไปใช้กับตนเองให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดสำหรับการนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะครับที่แชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ